แน็กชาลีปล่อยคลิปเที่ยวทะเลกับหวานใจกามินทำเอาทะเลหวานมากค่ะ
ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง
ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาหวานฉ่ำทั่วไทยกันมาแล้วสำหรับคู่รักสุดฮอตอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลีที่ตอนนี้นะคะถือว่าเป็น baby soft power กันไปแล้วนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่รักที่มาแรงแฟนๆเนี่ยต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์นะคะซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเพิ่งประกาศเปิดตัวสถานะแฟนก็มักจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งน่ารักออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกับความน่ารักของพวกเขาค่ะ กับโมเมนต์ที่ทำเอาหวานฉ่ำกันทั่วไทยก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่แน็กชาลีนะคะมาปล่อยคลิปโปรโมท True ฟินทั่วถึงฟินทุกคนกับ True ห้าจี ฟินเร็วฟินแรงฟินไม่สะดุดฟินครอบคลุมทั่วไทยซึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายทำกันที่อยุธยานะคะที่ทำเอาอยุธยาหวานมากที่ดูยังไงยังไงก็เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ และล่าสุดนะคะแน็กชาลีเนี่ยก็ได้มาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวชาลีปอเจสกับโมเมนต์ทะเลหวานซึ่งเป็นทริปเก็บตกเมื่อตอนที่ทั้งคู่นะคะเปิดตัวเป็นแฟนกันก่อนจะไปฉลองการเปิดตัวแฟนด้วยการควงกามินเที่ยวกับครอบครัวและก็ทีมงานค่ะซึ่งในคลิปนะคะจะเห็นว่าชาลีเนี่ยพากามินร่องเรือสำราญทำกิจกรรม adventure นะคะพาคุณแฟนเนี่ยขับเจ็ตสกีงานนี้นะคะก็ทำเอาทะเลภูเก็ตเนี่ยไม่เค็มอีกต่อไปค่ะเรานะคะไปชมคลิปความหวานกันค่ะ
ความรู้สึกคือมันร้อนอ่ะ เหมือนมันเผาอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ย
มีอะไรร้อนกว่าพี่ปุ๋ยเหรอคะ
มากครับ ชอบครับเรือเวลาวิ่งแล้วมันรู้สึก โล่งหัว
หลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะอาทิเช่นปล่อยมาเยอะท่านแม่ทัพเรายังไหว พบคนห่วงแฟนไม่เห็นใส่ชุดว่ายน้ำเลยนะท่านแม่ทัพ ปล่อยออกมาเยอะๆเลยคนแก่เหงามากค่ะกว่าจะลงได้นะพ่อน่ารักมาก ดูแล้วมีความสุขไปด้วยเลยค่ะ น่ารักทั้งครอบครัวเลยจ้า รอชมรูปคู่หวานนะคะ น้ำทะเลเค็มหรือหวานคะเนี่ย
ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง